เรามีชีวิตที่ดีได้อยู่ในทุกวันนี้ก็เพราะวัดพระธรรมกาย อันนี้ก็เป็นกตัญญูบูชาอย่างหนึ่งที่เอ๋ตั้งปณิธานไว้กับตัวเองว่า บุญไหนที่เป็นบุญของคุณยาย เราจะไม่ทิ้ง เราจะไม่พลาด ปลื้มมากๆค่ะ
แม้ว่าฝนจะตกนะครับ แต่ผมก็คิดว่าฝนเนี่ยเหมือนกับเป็นน้ำมนต์ที่คุณยายได้พรมให้ความร่มเย็นให้ความชื่นใจให้ความปลื้มใจกับลูกหลานครับ
พระคุณของท่านก็ยิ่งใหญ่ที่สุดอยู่แล้วนะคะพวกเราโชคดีที่ได้รู้จักคุณยายนะคะ จะตามติดคุณยายนะคะ โดยเป็นคนดี
ในวันนี้ที่ได้มีโอกาสได้เห็นคุณยายที่เป็นทองคำนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสได้ร่วมบุญในการหล่อองค์ท่านด้วย รู้สึกเหมือนคุณยายมีชีวิต เหมือนเราได้เห็นท่านอีกครั้งหนึ่ง เหมือนตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่จริงๆค่ะ
วันวานหยาดเหงื่อยายพราง ไหลพังท่วมพังพบสา เป็นเหงื่อแก้วเพชรวาวา ชายยามคุณยายไม่ได้เลย
ปลื้มใจมากๆที่ได้มีโอกาสมาร่วมตั้งแต่เช้าค่ะ ร่วมพิธีบูชาครูนะคะ และจนมาถึงตอนนี้ได้มาร่วมขบวนเดินตามคุณยายมาถึงวิหารค่ะ ตั้งแต่ได้รู้จักคุณยายมา คุณยายเป็นต้นแบบมากๆเลยค่ะ ในเรื่องของความเด็ดเดี่ยว ในเรื่องของคุณธรรม ความสะอาด แล้วคุณยายอ่ะเป็นต้นแบบมาตลอดตั้งแต่ที่เข้าวัดมาเลยค่ะ เวลาที่ไม่สบายใจหรือมีปัญหาก็คือจะนึกถึงยายตลอด นึกถึงยายที่ยายเป็นต้นแบบของเรา แล้วเราก็ทำตามที่ยายสอนมาตลอดนะคะ คิดถึงคุณยายมากๆค่ะ แล้วก็จะตั้งใจทำความดีแล้วก็ปฏิบัติตามที่คำสอนของคุณยายทุกๆอย่างเลยค่ะ รู้สึกว่าเราโชคดีมากๆ มากๆจริงๆที่ได้มาเป็นลูกศิษย์มาเป็นลูกหลานคุณยาย จะหาใครที่เด็ดเดี่ยว จิตใจที่เข้มแข็งรักธรรมะมากๆขนาดนี้ หาไม่ได้อีกแล้วง่ายๆแบบนี้ค่ะ ในวันนี้ที่ได้มีโอกาสได้เห็นคุณยายที่เป็นทองคำนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสได้ร่วมบุญในการหล่อองค์ท่านด้วย รู้สึกเหมือนคุณยายมีชีวิต เหมือนเราได้เห็นท่านอีกครั้งหนึ่ง เหมือนตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่จริงๆค่ะ แล้วก็ตอนที่เดินมาคือน้อมท่านอยู่ในกลางกาย รู้สึกปลื้มใจดีใจจริงๆค่ะ คุณยายเหมือนกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งในความรู้สึกของเรามากๆเลยค่ะ
วันนี้เป็นวันบุญใหญ่ของคุณยายนะคะ ได้อัญเชิญรูปหล่อทองคำของคุณยาย รูปหล่อทองคำที่เราได้ร่วมกันหล่อกันมา วันนี้เป็นวันอัญเชิญบุญใหญ่มากๆ ปลื้มมากๆ ดูสิฝนตกขนาดเนี้ย เราก็ต้องมาเอาบุญกับคุณยาย คือ เอ๋อะมาไม่ทันคุณยาย มาเข้าวัดหลังจากหลังจากที่คุณยายอะเสียไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ตั้งปณิธานไว้ว่าบุญไหนของคุณยาย เราต้องไม่พลาด เราต้องมาเอาบุญกับยาย เพราะคุณยายอ่ะเป็นผู้สร้างวัดพระธรรมกาย เรามีชีวิตที่ดีได้อยู่ในทุกวันนี้ก็เพราะวัดพระธรรมกาย อันนี้ก็เป็นกตัญญูบูชาอย่างหนึ่งที่เอ๋อะตั้งปณิธานไว้กับตัวเองว่า บุญไหนที่เป็นบุญของคุณยาย เราจะไม่ทิ้ง เราจะไม่พลาด ปลื้มมากๆค่ะ บรรยากาศตอนอัญเชิญคุณยาย ไม่น่าเชื่อค่ะ มีลมเย็นสบาย แล้วก็ไม่เมื่อย เอ๋คิดว่าปาฏิหาริย์ตรงนี้เกิดจากบุญทั้งนั้นนะคะ บุญที่เราได้ มีความปลาบปลื้มในในบุญที่เราได้อัญเชิญคุณยาย บุญที่เราได้รอคุณยาย เนี่ยค่ะ ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าบุญนี้เป็นบุญใหญ่มากๆ ปลื้มมากๆ ขนาดฝนตกขนาดนี้ ทุกคนก็ยังอยู่ ทุกคนก็ไม่ทิ้งเอาบุญกับคุณยายค่ะ กราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ได้จัดบุญนี้ให้กับลูกๆ เป็นบุญใหญ่มาก บุญกตัญญูบูชากับมหาปูชนียาจารย์ คุณยายอาจารย์ของเรา กราบขอบพระคุณหลวงพ่อมากๆเจ้าค่ะ
เห็นแถวพระที่อัญเชิญรูปหล่อคุณยายยาวเหยียดเลยครับ ก็ปลื้มใจนะครับ ดีใจมากเลยที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการอัญเชิญรูปหล่อคุณยายเข้าสู่วิหารนะครับ ขณะที่ถือสายสิญจน์จูงอัญเชิญรูปหล่อคุณยายก็รู้สึก ตัวเบา ปลื้มใจที่ว่าเราก็เป็นลูกหลานคุณยายท่านหนึ่งที่ได้มีโอกาสตรงนี้นะครับ ก็ มีความประทับใจในคุณธรรมของคุณยายตั้งแต่สมัยที่ผม เรียนหนังสืออยู่ที่มอเกษตรนานแล้วครับ เมื่อ สามสิบ กว่าปีที่แล้ว ได้เห็นคุณยายเนี่ย ท่านลงลงเดินตรวจวัดด้วยตัวเองนะครับ เดินตรวจห้องครัว และบางวันท่านก็ออกมานั่งบริเวณ สนามหญ้ารอบโบสถ์เนี่ยครับ ท่านมานั่งถอนหญ้าด้วยตัวเองเลย ทั้งที่ว่าท่านอายุมากแล้ว มันหมายถึงว่าท่านเนี่ย มีคุณธรรมสูง และไม่ดูแคลนเรื่องของเล็กๆน้อยๆนะครับหญ้าแห้วหมูมันก็มีไม่เยอะ แต่ท่านนั่งถอนด้วยความตั้งใจ ท่านมีความละเอียดมากๆ นี่เป็นความประทับใจอย่างหนึ่งที่ คุณยายท่านเป็นต้นบุญต้นแบบให้กับลูกหลานนะครับ เพราะผมก็โชคดีที่ได้มากราบท่าน ได้มาถวายปัจจัยกับท่านด้วยมือ ก็ปลื้มใจไม่หาย วันนี้ก็อีกเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ แม้คุณยายไม่อยู่แล้ว แต่ก็ยังได้มีโอกาสมาอัญเชิญรูปหล่อคุณยายเข้าสู่มหาวิหาร แม้ว่าฝนจะตกนะครับ แต่ผมก็คิดว่าฝนเนี่ยเหมือนกับเป็นน้ำมนต์ที่คุณยายได้พรมให้ความร่มเย็นให้ความชื่นใจให้ความปลื้มใจกับลูกหลานครับ ก็ไม่กลัวนะครับที่ว่าแม้จะเปียกฝนนิดเดียว แต่ งานสร้างบารมีของคุณยายนี่ยิ่งใหญ่มากนะครับ
ส่วนตัวนี่คือมาไม่ทันตอนที่คุณยายยังมีชีวิตอยู่ แต่ว่าก็ได้ศึกษาถึงคุณธรรมของท่าน ได้ได้มาตั้งแต่ได้พาลูกสาวมาตั้งแต่วัยหนึ่งเดือนนะคะ แล้วมาร่วมหล่อคุณยายองค์นี้ด้วย วินาทีที่เห็นรูปหล่อคุณยายนะคะ ก็รู้สึกปลาบปลื้มเหมือน รู้สึกว่าเหมือนคุณยายท่านมาอยู่ตรงหน้าจริงๆแล้วอะค่ะ แบบว่าถึงแม้ว่าตัวเราจะมาไม่ทัน แต่ว่า เราเราสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นนะตรงนั้นว่า นาทีที่เราได้มองรูปหล่อของท่านนะคะ แล้วมีโอกาสก็จะอยากจะเข้าไปกราบข้างในอะค่ะ คนที่มาไม่ทันคุณยายอย่างดิฉันนะคะ การได้มาร่วมงานวันนี้ก็เหมือนได้มาเชื่อมสายบุญกับท่านนะคะ อย่างน้อยคือเราเป็นลูกหลานของท่าน ถึงแม้ว่าฝนจะตกยังไงก็ยังไม่ลุกจากที่ เพราะว่าอยากอยู่ร่วมงานจนจนเสร็จอยากเห็นคุณยายประดิษฐานอยู่นะ วิหารแบบด้วยความสง่างาม แล้วก็รอดูจนวินาทีสุดท้ายอะค่ะ ที่ชีชีตังเมอยากเห็นความสำเร็จนี้ค่ะ
ตอนที่เดินเดินอัญเชิญคุณยายนะคะ ก็ รู้สึกนึกถึงภาพ คุณยายนะคะ ที่ที่เราได้เคยเจอเจอท่านนะคะ ที่เราได้กราบคุณยายนะคะ ที่คุณยายได้ลูบลูบลูบหัวเรานะคะ ลูบไปถึงหลังเลยนะคะ ก็รู้สึกปลื้มใจทุกๆทุกๆอิริยาบถทุกๆที่เราทุกๆช็อตของภาพที่ที่เรานึกนะคะ ก็คือรู้สึกปลาบปลื้มแล้วก็ ก็สัญญาว่าเราจะเป็นคนดี จะตามติดคุณยายนะคะ โดยเป็นคนดีแล้วก็ จะ ทำทานรักษาศีลเจริญภาวนานะคะ แล้วก็ฝึกฝนตนเองให้ดี ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ไม่ไม่ทำบาปค่ะ ให้กลัวบาป พระคุณของท่านก็ยิ่งใหญ่ที่สุดอยู่แล้วนะคะเราโชคดีที่ได้รู้จัก ครูบาอาจารย์นะคะ แล้วก็คิดว่าเป็นบุญใหญ่มากนะคะ ก็พระพิรุณก็มาให้พรนะคะ ฝนตกนะคะ ก็แบบก็สนุกดีนะคะ ก็ทำให้ นึกถึงบรรยากาศที่มีบุญใหญ่ๆบางครั้งก็ฝนตกนะคะ ก็ก็ทำให้เรารู้สึกรู้สึกว่า ทำให้เราประทับใจนะคะ ภาพของภาพที่การสร้างบารมีของเรา คิดว่าภาพนี้ก็จะ จำไว้ในศูนย์กายของเรา ทุกๆคนที่มาสร้างบุญนะคะ
วันนี้ปิดตาลาโลกไรโศกหลับพริ้มยิ้มใส ภาพดี ฝากโลกนี้ไว้ มุ่งไป ดุสิตบุรี ภาพดีฝากโลกนี้ไว้ มุ่งไป ดุสิตบุรี